สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน AVG มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋ง สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับข่าวมื้อนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยกับบอสโจนะคะ น้องอุ๋งอิ๋งนี่แหละเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าที่ผ่านมาเมื่อเร็ววันนี้นะคะ ก็คาดว่าสิได้เห็นกันไวๆ ก็คือ เรื่องราวของการ 10,000 ผู้ติดตามของช่องเฮียหน่อยนะคะ เฮียหน่อยนี่ก็คือ บอกเลยว่าเพิ่นจะมาจับมือร่วมกันนะคะ กับบอสโจนะคะ สองบอสเพิ่นจะมาเฮ็ดวงอีกวงหนึ่งคือขนาดเก้าห้องเนาะพี่น้องเนาะ บอกเลยว่าเป็นช่องขนาดกลางนะคะ ถึงใหญ่ ตรงนี้เพิ่นก็ได้เปิดช่อง YouTube ให้กับเฮียหน่อย ให้ได้ 10,000 ภายใน 1 วัน บอกเลยว่าตอนนี้มันได้ 10,000 ตั้งแต่ 8 ชั่วโมงแรกแล้ว ที่เฮาสิได้เห็นต่อไปก็คือเพิ่นการันตีว่าถ้าได้ 10,000 ขึ้นไปภายในมื้อ เพิ่นสิมาใส่ชุดเพชรให้เบิ่งพี่น้อง เดี๋ยวเฮาสิได้เห็นกันเนาะพี่น้องเนาะ สำหรับข่าวต่อไปก็คือเรื่องราวของ อยากให้ทุกท่านได้ร่วมกันนะคะ ก็คือไปซอยกดติดตามให้กับช่องสาวน้อยลำเพลินอินดี้เรคคอร์ดเด้อพี่น้องเด้อ ตอนนี้บอสโจได้แจ้งข่าวมา ได้โพสต์บอกว่า ตอนนี้อยู่ที่ 99,200 โอ้ย อีกนิดเดียวเนาะพี่น้องนะ อีกนิดเดียวเนาะพี่น้องเนาะ คาดว่าบ่เกินมื้อนี้ดอก ขอให้ถึง 100,000 นะคะ ถ้าได้ 100,000 ผู้ติดตามขึ้นนะคะ ก็บ่ได้หมายความว่าได้แสนแล้วหยุดเด้อพี่น้องเด้อ คอยเข้ามาเติมเต็ม กดติดตามเข้ามาเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ โซ่ฮอดมื้ออีหล่าน้อยปล่อยเพลง อีหล่าน้อยสิไปบันทึกเสียงวันที่ 9 พฤศจิกายนนะคะ แล้วก็สิปล่อยเพลงวันที่ 18 พฤศจิกายน เพลงของอีหล่าน้อยก็คือ เอิ้นฮักนางเอกน้อยเด้อพี่น้องเด้อ คอยติดตามรับชม รับชม รับแชร์นะพี่น้องเด้อ รอชมรอแชร์นะคะ อันนี้คือเพลงของอีหล่าน้อย ส่วนเพลงของพ่อโจนะคะ หรือบอสโจก็คือ เพิ่นก็สิปล่อยต่อจากอีหล่าน้อย ก็สิไปทำการบันทึกเสียงวันที่ 10 ลูกวันที่ 9 พ่อบันทึกวันที่ 10 นะคะ แล้วเพิ่นก็สิปล่อยวันที่ 28 พฤศจิกายน นั่นหมายความว่าจำง่ายๆ ลงท้ายด้วย 8 เด้อพี่น้องเด้อ 18 เป็นของอีหล่า 28 เป็นของพ่อ ส่วนของพ่อก็คือยืนหนึ่งแม่นเขา ยืนเมาแม่นอ้ายเนาะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวแอดเพ็ญก็สิหามาให้ฟังนะคะ มีโอกาสได้รับชมรับฟังกันนะคะ อันนี้คือข่าวด่วน อันนี้คือเรื่องราวของการดันๆ เนาะพี่น้องเนาะ ดันๆ ช่องเพลงนะคะ ก็ถือว่าเป็นช่อง สิเป็นช่องหลักของการปล่อยเพลง สิเป็นช่องหลักของการ ทำบันทึกเสียงแล้วก็สิปล่อยลงช่องนี้นะคะ ส่วนช่องหลักก็คือสาวน้อยเพชรบ้านแพงก็ยังอยู่คือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ ช่องนั้นก็คือคอยติดตามเรื่องราวของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ เพิ่นก็สิเปิดใหม่อีกก็คือช่องกับเฮียหน่อยนั่นแหละ ก็คือสาวน้อยลำเพลินโชว์นะคะ ตรงนั้นก็ต่างหาก ไว้ว่ากันอีกเทื่อหนึ่ง เพิ่นสิเปิดอีกเทื่อหนึ่ง แต่ว่าเฮียหน่อยสาวน้อยลำเพลินโชว์เพิ่นเต็มหมื่นเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะ คอยเบิ่งว่าเพิ่นสิใส่ชุดเพชรให้เฮาเบิ่งมื้อใดนะคะ อ่ะ สำหรับแลงนี้ก็ไปพบปะกันได้ที่วัดเขาลังนะคะ พัฒนานะคะ ตำบลคลองเกต อำเภอโคกสำโรง จังหวัดลพบุรีเด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดไปเกาะติดหน้าเวทีได้ก็ไปพี่น้อง มอบรางวัลให้กับมือเลยเนาะ อีหล่าน้อยก็สิได้มีความยินดีนะคะ มีความสุขใจว่ามีพ่อๆ แม่ๆ มาหลายนะคะ ส่วนมื้อคืนนี้ก็แสดงอยู่ที่สิงห์บุรี โอ้ อาญะคือเก่าพี่น้อง บ่ธรรมดาเลย พี่บอสโจโพสต์มานะคะ บอกเลยว่าครั้งแรกของพวกเฮาที่ไปแสดงอยู่ที่สิงห์บุรี ก็บอกได้ว่าได้รับการต้อนรับแบบแน่นเอียดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ และก็คาดหวังว่าอยู่ที่วัดเขาลังพัฒนาลพบุรีนี่ก็จะแน่นเอียดคือเก่าเนาะพี่น้องเนาะ หากท่านใดไปเกาะติดหน้าเวทีได้ก็ไป หากท่านใดไปบ่ได้เข้ากลุ่มปิดเด้อพี่น้องเด้อ วันละ 99 บาท ติดต่อไปที่สาวน้อยเพชรบ้านแพงแฟนเพจเด้อพี่น้องเด้อ หากท่านใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปของแอดเพนนะคะ ก็ขอให้กดติดตามกดไลค์ให้กับแอดเพนนำแน่นะคะ ขอบบุญขอบคุณสำหรับทุกท่านที่เข้ามานะคะ ก็ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรง ร่ำรวยร่ำรวยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ เพชรแสงตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่จะมาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามเลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แม่ๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ